ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita วันนี้น้องเฟเด้เขาลากกระเป๋าเดินทางมาที่ออฟฟิศ กลับจากทริปที่ปุญญาจาก อี พี ที่แล้วเฟเด้บอกว่ามีของฝากมาให้ด้วยค่ะ แต่ขอมาเปิดที่ออฟฟิศนะคะ ไม่ได้เปิดที่บ้าน เริ่มใจไม่ดีแล้วก็เดาไม่ออกเลยค่ะว่าน้องซื้ออะไรมา ฟังจากเสียงเมื่อกี้แล้วนี่เป็นขวดแน่นอน ใช่เลยค่ะ น้องซื้อไวน์มาอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้เป็นไวน์ที่ขวดใหญ่หน่อย แป้งก็งงเลยค่ะ เลยถามว่าแรงจูงใจอะไรที่ทำให้ซื้อไวน์ขวดใหญ่นี้กลับมาบ้าน แล้วน้องก็สารภาพว่าตอนซื้อเนี่ยเมาค่ะ ไปร้านอาหารทานอาหารเสร็จเนี่ยกะจะซื้อไวน์กลับบ้านสักสองสามขวด แต่เผอิญเหลือกไปเห็นไวน์ขวดใหญ่แบบนี้ค่ะ ก็เลยซื้อมาทั้งสามขวดเลย เฟเด้บอกว่าขวดใหญ่หนึ่งขวดนี้เท่ากับไวน์ขนาดปกติห้าขวดเลย เคยได้ยินที่เขาบอกว่าเวลาเมาแล้วชอบทำอะไรแผลงๆ นี่เมาแล้วซื้อไวน์ขวดใหญ่กลับบ้านค่ะ เฟเด้ไปแวะดูบ้านที่ปุญญามานะคะ มีภาพอัปเดตเล็กน้อยค่ะ ผู้รับเหมาบอกว่าสิ้นเดือนตุลาน่าจะแล้วเสร็จ เดือนหน้าเราอาจจะต้องไปปุญญาเพื่อที่จะไปดูบ้านอีกรอบค่ะ ภายในเนี่ยวางระบบท่อค่ะ มีการเจาะผนังเพื่อที่จะวางระบบสายไฟ ช่างเก็บงานเรียบร้อยดีค่ะ ปิดรูทั้งหมดแล้วก็แซะสีเก่าเตรียมทาสี ส่วนโซนห้องน้ำก็วางระบบท่อใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ชั้นบนดาดฟ้าทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลงยาแนวแล้วก็จะต้องทาสีกันซึมค่ะ มีปรับแก้ไขนิดหน่อยค่ะ ตอนที่เขาเจาะผนังวางระบบนี่เราต้องตรวจสอบดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าผิดแล้วแก้ยากค่ะ Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้งวันนี้สวัสดีค่ะ กลับมาใช้ชีวิตที่เครมาเหมือนเดิมนะคะ เช้าๆแบบนี้ก็ต้องลากสังขารตัวเองออกมาทำงานออกมาส่งน้องเฟเด้ที่ออฟฟิศ ออกมาเดินเล่นกันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปหากาแฟทาน สำหรับใครที่พาน้องหมามาเดินเล่นในเมืองนะคะ จะต้องมีสายจูงอยู่ด้วยตลอด เพราะว่าหมาพวกนี้เดินผ่านกันก็พร้อมที่จะสวบกันตลอดเวลา บางทีน้องก็เห่าแก้เขินค่ะ ไม่ได้สวบจริงๆ แต่ถ้าเป็นหมาพันธุ์ดุจริงๆเนี่ยคนเลี้ยงจะต้องระวังมากนะคะ เวลาพามาเดินในเมือง เพราะว่าที่นี่คนคึกคักมากค่ะ แล้วก็เด็กๆเยอะ แป้งไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขที่นี่เลยค่ะ เพราะว่ายังไม่มีหมา แต่ถ้าในอนาคตนี่เลี้ยงนี่เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แป้งเป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นนกที่ตื่นเช้าค่ะ ด้วยความที่ต้องตื่นมาส่งเฟเด้ไปทำงานในทุกๆเช้า ก็เลยจะทำกิจกรรมส่วนมาก พวกทำความสะอาดบ้านหรือว่าช้อปปิ้งนี่จะทำในช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายก็เดินโตเตช้อปปิ้งบ้าง นอนเล่นบ้าง ดูซีรีส์บ้าง เฟเด้ไม่ได้บังคับให้มาส่งในตอนเช้านะคะ แต่อยากจะทำให้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร แต่เขาต้องไปทำงานหาตังค์จ่ายค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เลยเปลี่ยนจากการตื่นเที่ยงมาเป็นการตื่นเช้าแล้วก็ไปทำงานพร้อมกัน ดื่มกาแฟเป็นอาหารเช้าด้วยกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปทำงาน ทำแบบนี้มันดูแฟร์ดีค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เฟเดที่ต้องตื่นเช้าออกไปทำงาน แม่บ้านอย่างเราก็ต้องทำให้เห็นด้วยค่ะว่าเราก็ active เหมือนกัน โชคดีนะคะที่วัฒนธรรมชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาไม่ทานอาหารเช้า ไม่งั้นต้องตื่นตั้งแต่ตีห้ามาเตรียมอาหารเช้าให้แล้วล่ะค่ะ แต่ความลำบากในการตื่นเช้าก็มีอยู่หนึ่งข้อนะคะ คนที่นี่เขาเคร่งเรื่องการแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้ามากค่ะ ก็เลยต้องรีบตื่นแต่เช้านิดนึงค่ะ ตื่นก่อนเฟเด้นะคะ เสิร์ฟกาแฟเสร็จก็อาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวให้เสร็จก่อนที่เฟเด้จะลุกจากเตียง เพราะว่าความมหัศจรรย์ของผู้ชายค่ะ เพราะว่าเขาใช้เวลาแค่ห้านาทีในการแต่งตัว ไม่ต้องกุลีกุจอแหกขี้ตาตื่นมาแต่งหน้าแต่งตัวเหมือนผู้หญิงค่ะ กลางวันแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต ตอนเย็นกลับมาก็มาเจอกันค่ะ กิจกรรมหลักของครอบครัวค่ะก็คือเข้าครัวเพื่อทำอาหารเย็น ในมื้ออาหารก็จะอัปเดตค่ะว่าวันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง ส่วนอาหารเย็นวันนี้เราเป็นเนื้อวัวเด็กค่ะหรือว่า baby cow เราจะใช้มาซาลาไวน์เป็นไวน์หวานชื่อดังจากซิซิลี เชฟจะชอบนำมาปรุงอาหารค่ะ เพราะว่าจะทำให้ได้รสชาติคาราเมล บางที่นี่ก็ชอบดื่มมาซาลาไวน์เป็นช็อตเล็กๆ เพื่อเป็นเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อย มาซาลาไวน์ไวน์หวานนี่หวานสมชื่อเลยนะคะ ส่วนมากนิยมจะมาทำกับเมนูเนื้อค่ะ เพื่อให้เนื้อเนี่ยนุ่มแล้วก็มีรสชาติหวาน ด้วยความที่อาหารอิตาเลียนเนี่ยเขาจะไม่ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาล แต่จะทดแทนรสชาติความหวานด้วยวัตถุดิบอื่นๆ อย่างเช่นมาซาลาไวน์
Non è che chiede a Filippo, non è che sia un vuoto come pensi te.
เราจะนำเนื้อค่ะซับด้วยกระดาษทิชชู่ให้แห้งนะคะ จากนั้นก็มาคลุกกับแป้งอเนกประสงค์
Telling you broke the.
เมนูอาหารเย็นของวันนี้เนี่ยในภาษาอิตาเลียนเขาจะเรียกว่า Scaloppine al Marsala เป็นอาหารที่ปรุงง่ายค่ะ ใช้ระยะเวลาสั้นมากๆในการทำ จะไม่ปรุงนานค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อที่ได้เนี่ยมันจะยังนุ่มแล้วก็เด้งๆ ส่วนไวน์มาซาล่าเนี่ยก็จะให้รสชาติหวานค่ะ ไม่ได้นิยมแค่นำมาปรุงกับเนื้อเท่านั้นนะคะไวน์มาซาล่า แต่ยังนิยมนำมาปรุงกับพวกอาหารทะเลอย่างหอยเชลล์ด้วยค่ะ
This one, this one, no.
ด้วยความที่วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่นะคะ ทางตอนเหนือลักษณะภูมิประเทศเนี่ยเป็นหุบเขาค่ะ ก็จะมีเนื้อเยอะ แต่ถ้าเป็นทางตอนใต้ที่ติดทะเลเนี่ยก็จะมีอาหารทะเลค่ะ ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยส่วนมากก็จะทานเป็นเนื้อไก่ ถ้าใครไปเที่ยวทางตอนใต้ของอิตาลี เมนูที่ทำกับมาซาล่าไวน์ส่วนมากจะเป็นไก่ค่ะ จะเป็นอกไก่สไลด์บางๆนะคะ แล้วก็คลุกกับแป้งแบบนี้แล้วนำไปทอดกับมาซาล่าไวน์วิธีทำเหมือนกันเด๊ะกับการทำวันนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเมนูนี้แล้วถ้าใครไม่ทานเนื้อเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นไก่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะละลาย butter ไว้ในกระทะค่ะ พยายามใช้ไฟอ่อนแล้วก็ใช้เนยดีหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนยจะไหม้ค่ะ ถ้าเราใช้เนยราคาถูกนะคะ จะทนความร้อนได้ต่ำค่ะทำให้ทอดไปแป๊บเดียวเนี่ยก็ไหม้แล้ว
Ma figurati.
พอเนยไหม้รสชาติที่ได้นี่มันจะไม่ออกหวานด้วยมาซาร่าไวน์ค่ะ แต่มันจะติดรสขม พอเนยละลายได้ที่แล้วเราก็เอาเนื้อที่คลุกกับแป้งอเนกประสงค์เนี่ยลงไปทอดค่ะ เราจะทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านทั้งสองด้านเลย อย่างที่แป้งบอกไปใน อี พี ก่อนๆค่ะว่าครอบครัวชาวอิตาเลียนนี่สนิทสนมกันมากๆ เสียงที่แทรกเข้ามาอยู่นี่คือคุณพ่อกับคุณพี่ชายโทรคุยกันอยู่ค่ะคุณพ่ออยู่ที่อิตาลีแต่ว่าคุณพี่ชายอยู่ที่ดับลิน แต่เชื่อไหมคะว่าโทรคุยกันสามเวลาหลังอาหารเลยค่ะ พูดง่ายๆว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อนี่คุณพ่อรายงานลูกๆหมดเลยค่ะ วันนี้ไปไหนมาทานอะไรหรือว่าเข้าห้องน้ำไปกี่ครั้ง อย่างที่บอกค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยทำแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวเนี่ยเฟเดก็มาเปิดไวน์แล้ว เราจะเปิดไวน์ทิ้งไว้ก่อนที่จะดื่มค่ะ เพื่อให้ไวน์ได้หายใจ พอไวน์ได้สัมผัสอากาศเนี่ยมันจะทำให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น เพื่อรักษาอุณหภูมิความเย็นของไวน์นะคะ เราจะใส่ถุงเก็บความเย็นไว้ด้วยค่ะ ถ้าทั่วไปนี่เขาจะใช้น้ำแข็งใช่ไหมคะ ใช้ในการแช่ไวน์ แต่ที่นี่น้ำแข็งต้องไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ไม่ค่อยสะดวกในการซื้อน้ำแข็งเลย เลยเลือกที่จะไม่ใช้น้ำแข็ง แต่ว่าเลือกใช้เป็นถุงเก็บความเย็นแบบนี้ค่ะ อีกด้านนี้สุกแล้ว แล้วก็พลิกกลับด้านให้สุกทั้งสองด้านนะคะ เชฟเฟเดจะใส่ก้อนผงปรุงรสไปด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงรสชาติด้วยเกลือหรือว่าพริกไทย แต่จะใช้เป็นน้ำซุปค่ะ หรือว่าถ้าซุปไม่มีก็ใช้เป็นซุปก้อนแบบเราก็ได้ ด้วยความที่เมนูนี้เนี่ยน้ำมันจะขลุกขลิกนิดนึงค่ะ ฉะนั้นเวลาใส่น้ำซุปลงไปเนี่ยพยายามอย่ามือหนักนะคะ ไม่งั้นจากซอสคลุกคลิกคลุกคลิกเนี่ยจะกลายเป็นซุปได้ค่ะ อาหารเย็นยังไม่เริ่มเสิร์ฟแต่ว่าที่บ้านเรานี่เสิร์ฟไวน์ก่อนแล้วนะคะ
Mm.
และหลังจากที่เราใส่มาซาร่าไวน์ลงไปเนี่ยแป๊บเดียวค่ะก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไวน์หมดไปครึ่งขวดแล้วค่ะ อาหารเย็นยังไม่เริ่มเลย จังหวะนี้แป้งก็จะเริ่มเก็บของในครัว แล้วก็เตรียมโต๊ะอาหารจัดจานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ วัฒนธรรมการทำอาหารทานที่บ้านนี่เป็นกิจกรรมที่เข้มข้นมากในสายเลือดของชาวอิตาเลียน ฉะนั้นชาวอิตาเลียนเวลาสร้างบ้านก็เลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับห้องครัวค่ะ ห้องครัวเนี่ยจะมีพื้นที่ใหญ่หน่อย มี station สำหรับทำอาหาร อีกอย่างนะคะถ้าจะให้คิดภาพตามง่ายๆก็คือ แบรนด์ดังๆในอิตาลีเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องครัวค่ะ ที่ขายทั้งดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งาน เป็นเครื่องครัวสัญชาติอิตาเลียนที่มีความพรีเมียมค่ะ อาหารจานนี้เวลาเสิร์ฟนี่จะเสิร์ฟพร้อมกับซอสนะคะ ส่วนซอสที่ได้นี่จะหนืดๆหน่อยค่ะ เพราะว่าแป้งที่เราใช้คลุกกับเนื้อก่อนที่จะนำไปทอด ตอนนี้คุณพ่อกำลังวุ่นวายอยากจะเปลี่ยนมีด นะคะ จะต้องใช้
Cosa ne pensi di questo vino?
มีดสเต็กในการทาน เท่านั้น
Cosa ne pensi di questo vino?
ขนาดคุณพ่อนี่เป็นคนง่ายๆค่ะ ง่ายกว่าน้องเฟเด้มาก แต่ก็ยังแอบมีเรื่องจุกจิกให้น่าปวดหัวค่ะ
È uno Chardonnay pugliese.
อีกอย่างแก้วไวน์เนี่ยแก้วทั่วไปคุณพ่อก็ไม่ใช้นะคะต้องใช้แก้วคริสตัล
È uno Chardonnay pugliese.
ด้วยความที่มีราคาแพงกว่ามันทำให้แตกยากมากกว่าแก้วปกติ
Uno Chardonnay pugliese.
แก้วไวน์ที่ทำจากคริสตัลนี่เราจะชอบเห็นในหนังค่ะ ที่เวลาบนโต๊ะ อาหารเนี่ยเขาอยากจะกล่าวอะไรบนโต๊ะเขาจะใช้ส้อมในการเคาะแก้ว
Chardonnay è friulano?
เสียงแก้ว คริสตัลนี่มันจะกังวานมากๆเลยค่ะ
È un'uva lo Chardonnay.
ส่วนบ้านแป้งกับเฟเด้เนี่ยไม่ใช้นะคะแก้วคริสตัลเพราะว่าแป้งนี่ชอบทำแก้วแตก ใคร follow Instagram แป้งอยู่เนี่ยแป้งทำแก้วแตกบ่อยมากค่ะ confirm
Do you like?
Ciabatta, what is this?
คนอิตาเลียนนี่รักการทำอาหารมากค่ะ มันเป็นการฝังลึกในจิตวิญญาณ ยาวนานมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้วค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าดื่มไวน์ที่นี่ไม่เป็นการผิดศีลนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่บาปนะคะ เพราะว่าการดื่มจนมึนเมานี่เป็นการสร้างบาป ด้วยความที่เราเป็นสาวไทยค่ะ ที่ไทยนี่เราจะมีเวลาขายแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ แล้วก็ในวันพระ หรือว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จะมีการงดขายแอลกอฮอล์ในร้านค้าค่ะ แต่ที่นี่นี่ขายทุกเวลาค่ะ ตั้งแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดยันปิดเนี่ยซื้อได้เลยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่มีชาวต่างชาติไปเที่ยวที่ประเทศไทย อาจจะต้องแนะนำเพิ่มเลยค่ะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีการขายแอลกอฮอล์เป็นช่วงเวลา ตอนแรกเข้าใจว่าคนยุโรปนี่เป็น alcoholic ค่ะ แป้งมีโอกาสไปทานข้าวเที่ยงกับชาวต่างชาตินะคะ ที่มาจากหลายๆประเทศ สมัยที่ยังไม่คบกับเฟเด้ค่ะ ไม่รู้วัฒนธรรมของคนที่นี่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าทุกคนสั่งเครื่องดื่มเป็นแอลกอฮอล์หมดเลย ส่วนแป้งนี่สั่งน้ำอัดลมค่ะ คนทั้งโต๊ะก็มองเราตาแป๋วเลยนะคะ พอตอนนี้ทราบแล้วว่าวัฒนธรรมการดื่มเขาเป็นยังไง เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเขามองเราแปลกๆ เข้าสู่ช่วงเครื่องดื่มล้างปาก น้องเฟเด้เป็นหนุ่ม introvert ค่ะ มีเพื่อนน้อย แล้วก็ไม่ชอบออกไปดื่มหรือไปทานอาหารนอกบ้าน นานๆทีนี้ก็มีไปบ้างค่ะ ไปดื่มกับเพื่อนสองสามแก้วก็กลับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่วัยเพื่อนๆเขามีภาระมีครอบครัวกันหมดแล้ว พอบ้านก็จะแวะไปกินได้แค่แก้วสองแก้วแล้วก็แยกย้ายกลับค่ะ อย่างที่บอกไปว่าวัฒนธรรมการทำอาหารแล้วก็ทานข้าวกับคนที่บ้านเนี่ยค่อนข้างที่สำคัญกับครอบครัว เวลาที่จะใช้พบปะเพื่อนฝูงนี่ก็จะเป็นช่วง Aperitivo Time ค่ะ หรือว่าช่วงเวลาหลังเลิกงานช่วงหกโมงเย็น จะเป็นการดื่มพวกสปริตหรือว่าดื่มเบียร์เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปทานอาหารเย็น ถ้าใครเคยมาเที่ยวที่อิตาลีเนี่ยช่วงหกโมงเย็นค่ะ จะมีคนออกมานั่งมาดื่มชิลๆที่บาร์กันเยอะมากๆ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาพบปะเพื่อนฝูงกันค่ะ เราก็จะแยกย้ายกันไปทานอาหารเย็นที่บ้าน เครื่องดื่มล้างปากวันนี้เราทำมาการิต้าค่ะ แต่วันนี้ออเดอร์ขอให้บาร์เทนเดอร์ทำให้เปรี้ยวน้อยหน่อย ปกติทำมะนาวแก้วละลูกค่ะ วันนี้ก็เลยทำสองแก้วใส่มะนาวหนึ่งลูกพอ อีกหนึ่งความลำบากใจที่ต้องอยู่กับเฟเด้นะคะ ด้วยความเป็นหนุ่ม introvert ค่ะ คุณที่เป็นแฟนเนี่ยจะต้อง entertain เขาหน่อย คุณนี่ถือเป็นคนถูกเลือกโดยหนุ่ม introvert นะคะ ที่ให้สามารถเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาได้ ต่อให้วันไหนไม่อยากดื่มหรือว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องมานั่ง entertain น้องค่ะ เฟเด้เป็นคนไม่พูดมากค่ะ เป็นหนุ่มพูดน้อยแต่ว่าชอบให้อยู่ใกล้ๆตลอดเวลา ต่อให้เราไม่มีประโยชน์ยังไงน้องก็เอาเราไปด้วยค่ะ ลากไปด้วย ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน การออกกำลังกายของน้องเฟเด้ในช่วงนี้คือการ เช็คเหล้าใน shaker ค่ะ ขยันชงเหล้ามาก ความฝันของน้องเฟเด้คือการเปิดบาร์นะคะ เปิดร้านอาหารแล้วก็มีบาร์ข้างในด้วย พาน้องเฟเด้ไปดูทำเลหลายที่ที่กรุงเทพเลยค่ะ แต่มาติดตรงที่เราต้องทำงานอยู่ที่อิตาลีค่ะ ไว้ช่วงวัยเกษียณเนี่ยเดี๋ยวเรามาสานฝันเปิดร้านอาหารแล้วก็บาร์ให้น้องเฟเด้กันนะคะ ตอนนี้เครื่องดื่มของเราพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำการปรับแสงหน่อยนะคะ เพื่อให้ได้บรรยากาศของการดื่ม เห็นไหมคะว่าแค่เปลี่ยนแสงนิดเดียวเนี่ยก็ทำให้เปลี่ยนบรรยากาศได้เลย แป้งอยู่ในชุดนอนเตรียมพร้อมนอนแล้วค่ะ แต่ถ้าน้องอยากจะดื่มเครื่องดื่มช่วยย่อยก็ต้องลุกขึ้นมาดื่มกับน้องค่ะ มาการิต้านี่เป็นเครื่องดื่มที่โยกย้ายออกจากโต๊ะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสิร์ฟปริมมาก กลัวว่าเครื่องดื่มของเราจะหกก็เลยนั่งดื่มกันที่โต๊ะค่ะ
This is one another reason I don't want to change this one because
ด้วยความที่วันนี้มาการิต้าของเราไม่เปรี้ยวมากนะคะ เวลา sip ก็ไม่ต้องกินเกลือเข้าไปด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มเกิน จอเชวิตาอยู่อิตาลีกับแป้งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Come.
เช่นเคยค่ะ ทุกการคอมเมนต์และการกดไลค์กดแชร์นี่เป็นกำลังใจสำคัญในการทำคลิปเลยค่ะ เราไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ